เคสโทรศัพท์ครับคุณผู้ชมครับ ตอนซื้อมาใหม่ๆ มันจะขาวใสนะครับ แต่ใช้ไปนานๆมันจะเป็นสีเห็นไหมครับ เปลี่ยนสีไปง่ายๆครับ จากใสเป็นขุ่นนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ คุณผู้ชมเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เคสโทรศัพท์ครับตอนเราซื้อมาใหม่ๆนะครับ มันจะเป็นสีใส แต่ใช้ไปนานๆนะครับ จะเป็นสีขุ่นแบบนี้ครับ ทำให้เวลาเราจะใช้จะถือนะครับ มันจะหมองนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา ทำวิธีง่ายๆครับทำให้เคสมือถือของเรากลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม การทำให้เคสโทรศัพท์ของเรากลับมาใสปิ๊งเหมือนเดิมกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำให้เคสโทรศัพท์มือถือของเรากลับมาใสนะครับ ก็จะมีเบกกิ้งโซดาครับ แล้วก็ น้ำส้มสายชูครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราใส่ น้ำส้มสายชูลงไปครับ เราใส่ลงไปเลยนะครับ พอประมาณนะครับ เสร็จแล้วเบกกิ้งโซดาครับ เราใส่ไปแล้วครับ1ช้อนโต๊ะครับ คนนะครับ คนให้เป็นฟองเลยครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ เคสมือถือของเราลงไปครับ ให้เราแช่ทิ้งไว้ครับ ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ตัวเบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ มันจะไปกัดนะครับ กัดตรงช่วง คราบนะครับ คราบที่มันไม่ใสนะครับ หรือว่าคราบที่มันหมองคล้ำนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อครบ 5 นาทีหรือว่า 10 นาทีนะครับ ให้เราทำการขัดนะครับ ใช้แปรงสีฟันครับขัดครับ ขัดหรือว่าถูเบาๆก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกๆมันจะเป็นสีหมองคล้ำนะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มขาวแล้วครับ เสร็จแล้วให้เราลองทำการล้างครับคุณผู้ชมครับ ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ว่าเคสของเราเนี่ยกลับมาใสเหมือนเดิมเลยครับนี่ครับมองทะลุเลยนะครับ ตอนแรกๆจะเป็นสีหมองคล้ำนะครับ แต่ตอนนี้ใสปิ๊งนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ สูตรนี้ครับง่ายที่สุดครับ โดยเราไม่ต้องไปซื้อเคสโทรศัพท์อันใหม่นะครับทำวิธีนี้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับวิธีการทำให้เคสโทรศัพท์ของเรากลับมาใส และใช้ได้เหมือนเดิมในวันนี้ครับพ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ